กราบสวัสดีนะครับคุณอุ๋มมาดูผมพากย์ดีกว่านะครับกราบกราบสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในทัวร์นาเมนต์นะครับ เราลองมาทัวร์นาเมนต์กับลูกเพจกันสักทีนึงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเกมเองนะครับ วันนี้เรามาทีมสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้าย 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 ซ้ายนี่นะฮะ blue team blue team นะครับนำมาโดย อาร์ พี Sorry นะครับอาจิวรักอาโคยนะครับฟิกเคสคิวคิวรัวอ่านว่าน่าน่าจะอ่านว่าคิวรัวนะครับ แล้วก็วรากรจันเทศนะฮะนะครับ มาทีมสีน้ำเงินแล้วก็ทีมสีแดงนะครับนำมาโดยอาตาราชิ แปดสิบ ดาวนะครับ โอ้โห คุณดิวนะครับ ดิววี่ ทีมงานเจสมอนหนอนซิ่ง หัวนมซ้ายเดอะเป็ดนะครับ แล้วก็ไส้เดือนตัวน้อยนะครับทีมค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียว แก๊กเด็กสตาร์แสดงว่าเด็กสตาร์ offlane ครับเด็กสตาร์ offlane ฮะ ไวโออย่างนั้นเหรอ เดี๋ยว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  carry carry เดี๋ยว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  carry สามอย่างนั้นเหรอ เกมเริ่มต้นฮะ ขออนุญาตไล่ line up อีกทีหนึ่งนะครับซอรี่มาซอรี่นะครับ อาร์ พี ซอรี่กับเพนนะครับเพนป่าวลากรนะครับแวนนะครับฟิเคสเล่น offlane นะครับฟิเคสออกโอเคออกของ sup เรียบร้อย มีหน้าอาจิวแล้วโคยเล่น mage นะครับดูอิลูเมียมาหลอดนะครับ offlane ดิวี่นะครับเล่น offlane แต่ว่าเป็นเป็น tank offlane นะครับโอ้โหใครใครออกทอยอ่ะเอ้ยใครออกของ sup อ่ะเอาเป็นดิวี่นะครับเป็นดิวี่ออก sup แล้วตรงนี้จะมีประเด็นด้วยเปล่าเฮ้ยมีคนตายครับหนึ่งคนแล้วเรียบร้อยฮะจะเป็ดตายไปได้ยังไงฟิกเกตโอ้โหตอนนี้ไล่โอ้โหแรงแรง skill โอ้โหฟันฟันมันหนาเหลือเกินฟิกเกตไม่มีใครยิงเขาเข้าโอ้โหเปิดมาไม่ถึงหนึ่งนาทีเอาไปแล้วหนึ่งศูนย์ first blood เป็นยอนโดนไปนะครับยอนคือเดอะเป็ดนะฮะเดอะเป็ดโดนไปแล้วหนึ่งตัวเสียเกิดไปด้วยหรือเปล่าเนี่ยเวลาเจสมอนนอนซิ่งนะครับเป็นคิกซี่นะครับอัตราชิป่านะครับน้องบิฟส์แล้วก็ไส้เดือนนะครับไส้เดือนอยู่ไหนไส้เดือนโอเคไวโอเลตนะโอ้ฟิกโดนไปหนักโดนไปหนัก damage ค่อนข้างแรงนะครับยาซูมไปหน่อยฟิกเคสไม่ยอมกลับบ้านดูดเลื่อนมาเดอะเป็ดโดนอีกแล้ว อาร์ บี Sorry บีมาเติมสงสัยมีการคอเกิดขึ้นเรียบร้อยเดอะเป็ดโดน สองศูนย์ เลยครับสองตัวเดอะเป็ดคนเดียวเลยโดนเรียบร้อยอันนี้ยืนไปครับไม่มีใครยืน offlane ด้วยนะหรือคุณดิวยืนอยู่เดี๋ยวต้องดูการการยืนนะครับต้องดูการยืนแล้วใครยืน offlane ล่ะตรงนี้มีการเปิดเข้าไปเวน อาร์ พี Sorry เข้าไปหาเจสมอนอนซิงดิสโลจากบัฟแดงตรงนี้มีเดอะเป็ดมาซอยอีกทีซอยอีกทีซอยอีกทีฟิกเคนลึกเกินไปเรียบร้อยตาย อาร์ พี Sorry เก็บไปได้แล้วก็ ulti ออกมาวันลากรจะติดอยู่ในดงหรือเปล่ายืนงงยืนงงในดงตีอัตราชิโอ้โหยิงไปยัง flicker มาได้โอ้ยมี skill dash ออกมา ulti หนึ่งสองสามโอ้โหวิ่งออกวงไปได้เกือบไปนะฮะเกือบตายเพิ่มอีกหนึ่งตัว คุณดิวเอาเลยมังกรตอนนี้ได้เปรียบครับได้เปรียบครับได้ยิงป้อมด้วยได้ต่อป้อมด้วยได้มังกรด้วย สี่พัน แล้วคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาครับ เลเวลสี่แล้วนะครับคุณดิวอัตราชิเวลห้าเลยนะครับ แต่ฝั่งสีน้ำเงินฝั่งสีน้ำเงินก็มี ulti กันแล้วสามคนนะ ฟิกเคสกำลังจะมี ulti ดึงไม่โดนครับตรงนี้มีการ warp เอายังไม่มีอะไร ulti ไปกูตายหรือเปล่าโอ้โหคุณดิวเกือบตาย รอดอยู่ครับเกือบตายโอ้โหไม่รู้ว่าโดน ulti ตอนนี้ข้างบนเหงาเหงาเลยมาหลอด ฟาร์มไปก่อนครับยังไม่มีอะไรครับ เดินไล่มาเดินไล่มาตรงนี้ตรงนี้จะโดนอีกหรือเปล่าโดนดึงมาอีกทีโดนย้อนโดนอีกแล้วมีอาร์พีมาซ้ำเหยียบหัวเรียบร้อยครับมีหน้าเก็บคิวไปได้ครับ สองตัวเลยนะ ยีน่าได้สองคิวเลยนะครับเป็นออมเป็นโรมมิ่งที่ได้ไปสองตัวแล้วนะ ค่อนข้างมีตังกันเลยทีเดียวพันห้าเลยนะ อืมออกออกเกาะมาเลยออกรองเท้าเกาะมาเลยทีเดียว ยืนเน้นยืนหนาเลย มาโดนดึงมาครับโอ้โห skill ดึงมาอีกทีเรียบร้อยรอดหรือเปล่า flicker ไปได้โดนป๊อปยิงหนึ่งทีมีอัตราชิยิงยิงไม่ตายไม่ตายตายหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ๆซอรี่เก็บหนึ่งตัวแล้วก็ ulti ulti หนีหันมาเอาเจออัตราชิชิบหายแล้วเรียบร้อย shutdown ไปครับ อืมอัตราชิอัตราชิโดนไปอะโดนไปมีวลากรเอาวลากรยืนงงในตรงตีนสามสี่ตัวเรียบร้อยไม่รอดครับเป็นห้าต่อสามครับ ยังไม่จบยังไม่จบยังวิ่งไล่ต่ออาราชิขอเอาคืนบ้างขอเอาคืนบ้างไม่มี buff เกิดไม่มี creep เกิดไม่มีอะไรให้ขโมยเลยเอาเกิดต่อหน้าพอดีได้พอดีเลยครับ เป็นคุณดิวนะครับเป็นโรมมิ่งนะที่มาเก็บมาเก็บ wave clear ในฝั่งของ offlane นะ โอ้ตรงนี้เหมือนจะได้ป้อมฟรีหรือเปล่า ulti มาไม่สะทกสะท้านขอยิงก่อนเอา creep หมดยังไงดี ตรงนี้มีการบวกเกิดขึ้นเออคิวรวยคิวรวยโอ้โหมี recovery plus รอดตายไปได้ครับ บิงเข้ามา stun ไม่โดนได้ต่อไปสองทีเกือบตายอ้าว stun มาโอ้โหเจอบอกเราซี่ยกสวยมากๆอาร์พีซอรี่ combo หนึ่ง combo ไม่ตายอัตราชิยังรอดไปได้ครับ อาจิวโดนต่อไปครับ ตรงนี้อ้าวตรงนี้ยังไงกลับมาอีกทีเดอะเป็ดเสียชีวิตไปเรียบร้อย โดนค่อนข้างค่อนข้างโดนหนักเลยนะไม่มีโรมมิ่งคอยเลี้ยงนะครับ มีหน้าถึงตัวง่ายมากๆง่ายมากจริงๆอ๋อตรงนี้โดนไลมาคิวรวย ยังดูตึงๆอยู่นะมีการบวกเรื่อยๆแต่ว่ายังดูยังไม่มีใครทำ แบบได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบเต็มๆยังยังไม่มีนะ ถึงฝั่งสีแดงจะได้ป้อมไปเกือบหมดแต่ว่าก็โดนคิวไปค่อนข้างเยอะเนี่ยโดนดึงอีกแล้วเดอะเป็ดเดอะเป็ด ulti มาเจสปอร์นซิงโดน ulti มาเดอะฟิกฟิกเคสฟิกเคสโดนยิงแต่มันไม่ไหวสี่คนแล้วได้มังกรไปด้วยเจสปอร์นซิงยังไกลต่ออัตราชีโดน ulti ยันหน้าแต่ว่ามีไส้เดือนน้อยครับเขาคอไฟกันมาห้าคนนะ เดี๋ยวตอนนี้จะเอาป้อมแล้วจะเอาป้อมแล้วกด ulti ไปเลยแล้วกันตรงนี้รอดคิดว่ารอดแน่ๆฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้ยังมีดูดเลือดยังมีดูดเลือดทันพอดีคนเดียวยังไม่ตายแต่ว่ามีคนตายไปเป็นเดอะเป็ดครับเดอะเป็ดตายไปห้าตัวแล้ว ulti มาเจสปอร์นซิงโยสวยอีกแล้ว flicker หนีไปได้อย่างสวยงามคุณดิวมาแทงให้อาร์บีซอรี่จะวิ่งเข้ามาในป้อมยอมตายยอมตายยอมตายแต่ว่าได้หนึ่ง kill ยอมตายแต่ว่าได้หนึ่ง kill โอเคฮะ ไฟจะยังไม่จบหรือเปล่าทรมานนักพากย์เหลือเกินอาตาราชิยืนอยู่ตรงนี้อาจิวอาจิวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเหยื่อการตลาดเหยื่อการตลาดโอ้โหยังยกไปได้ครับ อาตาราชิได้ยิงอยู่จริงคิวรวยคิวรวยเอ้ยไม่ใช่เอ้ยคิวรวยคิวรวยคิวรวยโดนโดนจับโดนจับแต่ฟิกเคเขามีดูดเลือดดูดเลือดวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนอติอติหนึ่งสองสามยัง เกือบแล้วไซเดือดจะยิงหรือเปล่าแต่มานาหมดนะระวังกิ้งออกไม่ได้นะครับ โอ้โหค่อนข้างดูเดือดจริงๆทรมานกูจริงๆโอ้โหเรียบร้อยเดอะเป็ดเดอะเป็ดโดนหนึ่ง combo หนึ่งเซตยกโอ้โหยกสวยอีกแล้วครับเจสมอนซิ่งยกสวยอีกแล้วครับต้อง ulti หนีออกไปฟาร์มฟ้าต่อครับ เดอะเป็ดรอดไปได้นะครับโอ้ข้างล่างเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับโอ้ตรงนี้ตายไปครับแวน เดอะเป็ดเลือดยังมีแค่นี้ยังไม่คิดจะกลับบ้านยังเอาป้อมไว้ก่อน กลายเป็นหน้าที่โลมิ่งนะมาเคลียร์ wave ตรงนี้ เลนบนยังเหงาเหงานะครับเลนบนยังไม่มีการสู้กันนะครับเพราะคุณดิวเขาออกของ sup ด้วยแหละ ออก sup ด้วยแหละเน้นมา fight กับเพื่อนครับมาหลอดจะ fight โอ้เรียบร้อย ulti เข้ามาสวยงามเก็บได้สองตัวโอ้โหฟิกก็จับได้สวยเหลือเกินยังดูได้อีกทีหนึ่ง ulti หนึ่งสองสามเรียบร้อยอะอะไรวะอาพีซอรี่ตายไปครับ ยังมีไส้เดือนเป็น carry carry มันช่างเยอะเหลือเกินกระโดดมาหลอดมาเหยียบหนึ่งทีฟันไส้เดือนคอเกือบขาดคุณฟิกคุณฟิกคุณฟิกป้อมแตกไปแต่คุณฟิกคุณฟิกยังรอดครับอัตราชิเอาเหลือตัวเดียวคิวรวยคิวรวยทำยังไงดีคิวรวยทำยังไงดีเวลสิบสองอัตราชิสวยงามครับ damage แรงมากครับอัตราชิตอนนี้ตังไปห้าพันสี่ฉีกแล้วครับตังฉีกแล้วครับ ตังไปถมอยู่ที่อัตราชิคนเดียวเลยตอนนี้ ตั้งอยู่ที่ห้าพันห้าแล้วนะ ฝั่งเยอะสุดฝั่งนั้นจะเป็น อาร์ พี Sorry นะ สี่พันหนึ่ง โอ้โหตรงนี้ยังไม่แตกครับ ไส้เดือนน้อยยังรอดอยู่ครับโดนฟันคอเกือบขาดยังรอดอยู่ นักพากย์ก็มานะน้องมิว เอ้ยเน้นมังกรอีกแล้วมังกรจะตัวที่สามเลยนะครับได้ตัวนี้ไปตัวที่สามแต่ฟิกเดินเข้ามาโอ้ยโอ้ไม่ได้ครับเขามีเยอะเดินเข้าไปชิบหายแล้วเจอสี่คนโอ้อาพีเหยียบสวยเหยียบสวยเหยียบสวยได้หนึ่งสองสามมีกดแช่แข็งหนึ่งทีกดแช่แข็งหนึ่งทีแต่ยังสู้อยู่แต่เขามีหลายตัวหลายตัวเหลือเกินจะตายหรือเปล่าถ้าตายนี่คือนี่คือหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยตายหมดครับ สี่ตัวตายไปมีกดเกิดมาวิ่งมาสองทีคุณดิวมันซื้อเวลาไว้ก่อนซื้อเวลาได้หนึ่งตัวได้แวนครับกด ulti ไปแล้วครับ กด ulti แล้วจะไล่ต่อหรือเปล่าต้องคอยดูครับยังมี fight กันต่อยัง fight กันต่อตอนนี้ อาร์ พี Sorry damage แรงมากๆแต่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 โอ้โหแลกกันไปครับ ต่างคนต่างชัดหรือเปล่ามาดูตรงนี้กันก่อนอัตราชีไล่ยิงอย่างกับเขาเป็นขนมกรุบ แรงมากครับตังนี่โอ้โหห้าเจ็ดพันแล้วนะ โอ้โหป่าป่าเขาเฮ้ยป่าเขาโอ้โหโอ้โหเวลสิบสี่เวลสิบเจ็ดตัวเวลเก้ามันมันยิงแรงเหลือเกินโอ้โหตาลชิมีสามารถติดไปอีกทีเผื่อไม่ตายครับ โอ้ข้างบนนี้เล่นเล่นสบายครับคิดว่าป้อมนี้ไม่น่าเป็นปัญหาครับไปกันต่อ ไปกันต่อ ulti มาไม่ช่วยอะไรครับจะโดนปิดหรือเปล่าอาจิวยังครับจะเปิดด้าเลยหรือเปล่าครับตอนนี้แปลกสุดๆเลยครับเวลสิบสี่ไปแล้วอาตาราชิ เพื่อนเพื่อน carry ชาว carry เวลเก้าอยู่เลยนะ อ้าวบินเข้ามาซอรี่ฟันไส้เดือนแต่ว่าให้เขามาเป็นรับหน้าแทนไม่ตายซะด้วยซอรี่ตายไปแทนนะอาจิวยังไงเอาตายไปแล้วครับอัตาราชิกระโดดซ้ำเหยียบหัวเดเป็ดยังยืนยังยืนยังยืนสู้หรือเปล่าคิวรวยคิวรวยฟันคิวรวยฟันดูดเลือดฟันคอขาดเรียบร้อยครับคิวรวย คิวรวย โอ้ คุณดิวมาแล้วจะกันป้อมตรงนี้เอาไว้ได้หรือเปล่ามากันคิดว่าไม่น่ามีปัญหาตอนนี้ไล่ฆ่าเขาด้วยซ้ำคิวรวยโดนเรียบร้อยหนึ่งตัวครับแหวนแหวนไม่กลับระวังโดนยิงหนึ่งเม็ดแตกนะหนึ่งเม็ดแตกไม่ใช่สองเม็ดป่านะหนึ่งเม็ดโอ้โหกด skill สองแตกไปเรียบร้อยครับ ไม่ทันครับเขามี buff แดงครับ อู้ my god กลายเป็นว่าทีม carry สามได้น้ำได้เนื้อกว่านะตอนนี้นำนำไปแล้วนะห้าพันซอรี่ก็โดดมาแล้วเอาแต่เลยป้ายนี่ชิบหายแล้วเลยป้ายอย่างนี้ต้องเดินกลับเดินกลับเอาได้เรียบร้อยได้หนึ่งตัวสองตัวครับคุณดิวมีแต่เขาไม่ตีแต่เขาไม่ตีหัวสั่นหัวสั่นเรียบร้อยครับเก็บสามตัวมาครับ เป็นฟิกเคกับซอรี่ต้องช่วยกันเล่นเลยนะจังหวะนี้ คีบเข้าบ้านนะโดนต่อไปได้ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ บาแลกโดนไปแล้วนะครับ หลุดหรือเปล่าครับเนี่ย หลุดหรือเปล่าครับหรือดักอยู่ดักอยู่นะ อ๋อทีมแดงตอนนี้ตายกันอยู่สามคนนะ เปิด dark กันเลยครับได้เปรียบอย่างนี้ใครจะทนไหวเล่า เออเออหรือหมื่นสามเออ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 ฟิวเดซันหรือเปล่าฟิวเดซันฟิวเดซันโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โหซอรี่เกือบตายครับตอนนี้มังกรอยู่กับฟิกเคสจะรอดได้หรือเปล่าโอ้โหโดนปิดแล้วโดนปิดแล้วโดนปิดแล้วฟิกเกอร์โอ้โหเป็นการจุกมีการจุกกด sprint กด sprint มายอมกด sprint นี่มีการ punish ใส่หนึ่งทีเรียบร้อยครับไม่รอดครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะเกิดทันอยู่นะครับเกิดทันมากดมังกรอยู่นะ จะโดนปิดหรือเปล่าไม่มีครับ แต่ถือว่าตัดดาวไปได้สวยแล้วนะถือว่าทำได้ดีครับแก้สถานการณ์ได้ครับยี่สิบต่อยี่สิบครับ ลุ้นเลยทีเดียว ค่อนข้างสูสีครับยังมีโอกาสออกได้ทั้งหัวและก้อยนะครับยังไม่มีใครได้เปรียบสุดๆนะครับ แต่เขาจะบุกมาห้าคนเรามีแท้งแค่ตัวเดียวคือคิวรวยคิวรวยยืนได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับ เอออ้าวโดนไปครับแวนไปยืนตรงนั้นเรียบร้อยครับ ยังเกิดยังเกิดมาปล่อยมังกรปล่อยเด็กทันนะครับจะเสียฟรีหรือเปล่ากด ulti ไปกระโดดเหยียบหนึ่งทีโอ้โหเรียบร้อยได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่นัวนัวแล้ว นัวแล้วครับเรียบร้อยตายไปคนละหนึ่งครับ ตายไปคนละหนึ่งครับ มังกรตอนนี้วิ่งล่างนะมังกรวิ่งล่างนะ นึกว่าหวย ยื้อให้ได้นานที่สุดนะโอ้ยเกือบเกือบไปแล้วครับ เมื่อกี้ ulti มาจากมาจากอิลูเมียนะแล้วก็โดดซ้ำสวยจริงๆครับเอาให้แตกครับโอ้กระโดดไม่โดนโอ้ยอย่างนี้จะรอดหรือเปล่าคิวรวยคิวรวยโอ้อย่างนี้ต้องแลกครับเรียบร้อยไม่รอดครับก็มีถุงเลือดวาลากรวาลาดอนเดินโอ้โหโดนยิงมันแรงเหลือเกินโอ้โห flicker มา skill หนึ่งใส่คิกซี่สวยงามมากครับ คีบนยังเข้าอยู่จะจบเลยหรือเปล่าจะจบเลยหรือเปล่ามันเป็นเล่นไปมังกรด้านล่างอยู่นะยืนได้หรือเปล่าครับยืนได้หรือเปล่าครับ creep หนึ่ง wave ครับจะเคลียร์ creep ไม่ได้จะเคลียร์ creep ไม่ได้ชูเป็นความหวังดีของมาหลอดแต่ว่ายังจัดการไม่ได้ฟิกเคสยังไงดีโอ้โห creep ยังหมดอยู่ปังอืมอืมอืมพี่จิวทำได้ครับ เก็บ damage ไปได้หนึ่งตัวครับ อาจจะรอดนะอาจจะรอดอยู่นะโอ้โหยังยกได้อีกหนึ่งครับโอ้ยเข้าไม่ได้ครับ creep มันเข้าไม่ได้ครับมันติดรถถังอยู่ ยังตีไม่แรงนะ creep ยังตีไม่แรงครับโอ้โหโอ้เดี๋ยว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 จะหมดแล้วจะหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน creep มา creep มาไวโอเข้าไวโอก่อนโอ้ยังรอดอยู่โอ้โหอาร์บีซอรี่เกือบเลยป้าอีกทีหนึ่งเจ้าช่วยยังไม่แพ้ครับ ยังไม่แพ้ครับ เกือบไปแล้ว โอ้โห โอ้ กูกูดูแล้วกูเครียดแทนกูดูเครียดแทน เกือบไปเมื่อกี้อืมยืนได้นานสุดๆเลยทีเดียวจะมีโอกาสให้แก้ตัวครับทีมสีน้ำเงินนะครับ ขอแค่ยืนนัวๆ fight เดียวซอรี่เหยียบฟิกเอ่อฟิกเคสจับหมับให้ได้หนึ่งทีนี่ก็เปลี่ยนเกมเลยนะยังไม่แพ้นะผมต้องบอกงี้ก่อน ยังไม่แพ้นะครับ จะเอาป้อมนี้ให้ได้หรือเปล่าฟิกเคสเข้าไปฟิกเกอร์จับ ulti เลยหนึ่งทีอ้าวอ้าวโดนข้างหลังก็โดนรู้เหมือนกันโอ้โหเรียบร้อยครับ แวน ulti เก็บไปได้โอ้โหคุณดิวคุณดิววิ่งไล่คุณดิววิ่งไล่ยังมี ulti อยู่นะยังมี ulti เอามาลองก็เคลียร์เดอะเป็ดเคลียร์เดอะเป็ดปาดปาดปาดกด sprint ด้วยใส่ด้วยเรียบร้อยเดอะเป็ดแตกไปครับตอนนี้ไล่ไปคนละตัวซอรี่ไปล้วงข้างหลังฟันหนึ่งทีเรียบร้อยเจอสมองแตกเก็บได้สองตัวครับซอรี่ฮะ ซอรี่ฮะ damage แรงเหลือเกิน บอกแล้วครับบอกแล้วครับว่ายังไม่จบง่ายๆยังไม่จบง่ายๆนะครับ ยังไม่จบง่ายๆนะครับ เอามาคนเดียวมาคนเดียวป่าต่อเรียกไปได้หน่อยต่อเรียกไปได้หน่อยเอายังไงดีซอรี่จะซื้อหรือเปล่าซื้อหรือเปล่าซื้อหรือเปล่าฟันแต่เขาไม่เรียบร้อยครับ shutdown ไปได้ครับ กลายเป็นว่าต่างคนต่าง shutdown หรือเปล่า ไม่ครับคุณดิวได้ shutdown ซอรี่ไปนะ อือหือขออนุญาตดูการเงินตอนนี้นะครับ อาร์ พี Sorry นะเพนะครับ ตังเก้าพันเจ็ดร้อย ของเกือบเต็มนะเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าฝั่งสีแดงนี่นี่คนมีมีคนตังเต็มโอ้โหตังล้นไปเลยสองคนเลยเนี่ย อิลูเมียก็ตังหมื่นหนึ่งแล้วนะ จะเอา dark หรือเปล่าถ้าใจใจนี่แอบทันนะใจใจนี่แอบทันเหมือนกันนะ ใจใจนี่แอบทันเหมือนกันนะครับ ยังไงดีไม่ไม่ไม่น่าทันแล้วเขามาเดินมาเดินดูแล้วอุ้ยเห็นเห็นอย่างนี้เห็นแน่ๆเห็นแน่ๆเห็นแน่ๆครับเคลียร์ creep กลางไปก่อนเดินไม่กลัวอะไรเดินไม่กลัวอะไรเดี๋ยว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 เขาอยู่กันตรงนั้นโอ้โหกระโดดตามตรงนี้เรียบร้อยครับมีกองเกิดหรือเปล่ามีเกิดมาแต่ว่าดูเลือดดูเลือดสวนแต่เขาไปสี่คนไม่ไหวครับฟิกเคสฟิกเคสอยู่วิ่งไปต่อโอ้โหฟันเดี๋ยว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 นี่มันลงไม่ไปเนี่ยทำไมฟันทีมันครึ่งหลอดเลยวะฟิกเคสยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ครับโอ้โหเกมเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ยเกมเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย เอาให้ก็โอ้ยวิ่งเข้าไปล้วงเดอะเป็ดครับเรียบร้อย อาร์ พี Sorry ครับสวยงามจริงครับ skill หนึ่งออกมาอ้าวไม่ออกครับแต่ว่าจะเป็นฆ่าคนเอาฟันต่อฟันต่อเอาเอา เอาเสียไปสองคนครับเอาเจสมอนไม่ลงครับเจสมอนนอนซิ่งครับ หนาเฉยหนาเฉยมีเรียเบสซิ่งนะครับ มีดูดเลือดนะเอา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 เขาวิ่งมาเขาวิ่งมาเอาจับจับไม่รอดต้อง flick ออกฟิกเคต้อง flick ออกฟิกเคต้อง flick ออกแต่มาดูตรงนี้ก่อนมาดูตรงนี้ก่อน ulti ulti ยัดได้หนึ่งทีแล้วในหนึ่งหลอดยิงเรียบร้อยครับ แต่ตรงนี้จะกลับบ้านยังไงต้องยืนสู้แล้วหรือเปล่าแต่ว่าซื้อเวลาแล้วกันซื้อเวลาแล้วกันไหนๆกูก็ไม่หนีไม่รอดแล้วกูซื้อเวลาแล้วกันซื้อซื้อซื้อหนึ่งสองสามสี่ห้าได้ประมาณห้าวินาที เหลืออาจิวคนเดียวครับซอรี่จะเกิดในสี่วินะครับโอ้เสียดายครับ เสียดายเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ตอนแรกห้าต่อสี่แล้วนะแต่ไปพลาดตรงนั้นครับ ไปพลาดครับจะไปล้วงคิกซี่แต่คิกซี่เขาสวนมาได้สองตัวเรียบร้อยครับเสียไข่มังกรไปเลย เสียไข่มังกรไปเลยจะไปเอา dark ด้วยหรือเปล่าจะจบเกมแล้วเนี่ย จะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับ มาแล้วเปิด dark นะครับแต่ อาร์ พี Sorry เห็นแล้วครับ อาร์ พี Sorry เห็นแล้วครับเขาจะทำสิ่งที่ต้องการหรือเปล่า Mission Impossible โอ้โหจับหนึ่งสองสาม ulti ใส่ด้วย ulti ใส่ด้วยได้กี่ตัวได้หนึ่งสองตัวฮะสองแรกหนึ่งครับแล้วตัวถือมังกรด้วยหรือเปล่าประเด็นตัวถือมังกรด้วยฮะ โอ้ไม่ยอมง่ายๆครับไม่ยอมง่ายๆครับมึงต้องตายไปกับกู Hero or zero เลยครับโอ้โดนยกสวยงามยิงซี่เอาแต่กระโดดก็สวยอยู่ดีแต่มันเข้าไม่ถึงมันเข้าไม่ถึงแต่ยืนหนาอยู่นะยืนหนาอยู่นะดูเลือดปาดปาดเอาเอาไส้เดือนไส้เดือนตายไส้เดือนตายข้างหลังข้างหลังยังไงเขาพี่ใครไปก็อ้าว อ้าวอ้าว โอ้เอาไม่ลงอัตราชิ quad kill ครับ โอ้ my god อ้าวขอรับหนึ่งทีแล้วกัน damage ป้อม <laughs> ขออนุญาตใช้ไข่นิดนึงแล้วกันแต่จะเกิดนะซอรี่จะเกิดนะซอรี่จะเกิดนะซอรี่จะเกิดเอ้าเอาเดี๋ยวอ๋อคือคือยังไงคือจะใช้เคียวว่างั้นคืออยากใช้เคียวว่างั้นขี้เกียจไม่มีอะไรทำไม่ยอมไม่ยอมให้จบไม่ยอมให้จบซอรี่จะเอายังไงเขาไม่มีเคียวแล้วนะเขาไม่มีเคียวแล้วนะกระโดดสวนฟันโดนไม่เลยไปคราวนี้โอ้ มันสตันว่ะ หมดแล้วครับโอกาสเรียบร้อยชัยชนะเป็นของฝั่งแครี่สามตัว เอาว่ะ โอ้ เป็นชัยชนะของฝั่ง carry สามเฉย โอ้ โอ้ โอ้โห carry สาม carry สามก็ชนะได้ครับ โอ้ ต้องสุด สุดจริงๆว่ะ เอาเพลงไปอีกรอบหนึ่ง จบไปแล้วตาแรกอะอย่างมันเลยครับ สามสิบสามต่อสามสิบเก้า กูนี่ปวดหัวเลย โอ้โห อาจารย์ชิ สิบแปดต่อห้า โอ้ my god โอ้ my god โอ้ มันมากๆครับ ตานี้ต้องเอาไปตัดแน่ๆ ตานี้ต้องเอาไปตัดแน่ๆครับ โอ้โห ลงเอาไปลงแน่ๆครับ เดี๋ยวต้องเอาไปลงแน่ๆครับ ตานี้มันมากๆครับ โอ้ ค่อนข้างมันมาก ฟาร์มเราแบกจัดๆ โอ้โห อัตราเชียไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ สิบแปดตัว damage สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ พระเจ้าช่วย damage สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ sorry ก็ไม่น้อยนะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห สุดเกิน สนุกเกิน สนุกเกินนะครับ โอ้โห
Drop it. Yeah.
แล้วเจอกันนะ